โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง ตั้งอยู่ที่หมู่ ห้า ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สอง ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีขาว คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีคุณธรรม นำเทคโนโลยี มีความรักสะอาด อัตลักษณ์โรงเรียน พูดไทย ใส่รองเท้า กล่าวทักทาย ไหว้สวย โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น เก้า คน ประกอบไปด้วย นายมังกรองอาจ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอังสนาวิเศษชลธาร ตำแหน่งครูอัตราจ้าง เป็นครูประจำชั้นอนุบาล สอง และชั้นอนุบาล สาม รวมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน นางเกษรินบุญพรหม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีจำนวนนักเรียน สิบสาม คน นางสาวยานีวงศ์ทวีโชค ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีจำนวนนักเรียน สิบหก คน นางสาวเขมิกาวิลาวัน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียน สิบสาม คน นางสาวธัญลักษณ์ สืบศรี ตำแหน่งครู เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีจำนวนนักเรียน สิบสอง คน นางอรพิน ปวบุตร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มีจำนวนนักเรียน สิบสาม คน นายสมบัติวงศ์บุรัชการ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียน สิบสอง คน และนางสาวกิติยา บุญพรหม ตำแหน่งครูธุรการ ข้อมูลณวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า คน โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน สำหรับภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของผู้เรียน จึงมีการจัดบริเวณโรงเรียน ห้องเรียน อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้มีความสะอาด ร่มรื่น น่าเรียน และมีความปลอดภัยทุกชั้นเรียน มีการกำหนดข้อปฏิบัติตนในโรงเรียน ข้อปฏิบัติแต่ละชั้นเรียน เพื่อความเป็นระเบียบของสถานศึกษา และยึดมั่นตามสิทธิเสรีภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ สะอาด และถูกสุขอนามัย สอง ด้านเสริมสร้างโอกาส ทุกภาคเรียนมีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบนโยบายและแนวทางปฏิบัติของทางโรงเรียน รวมทั้งให้ครูที่ปรึกษาและผู้ปกครองได้พบปะสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ในการดูแลนักเรียนในระหว่างเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อร่วมวางแผนปรึกษาหารือและแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนด้วย โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพของตนเอง เรียนรู้อย่างมีความสุข และมีการส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ได้มีการพัฒนาการที่ดีขึ้น สาม ด้านการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง นักเรียนทุกคนได้รับการติดตามเยี่ยมบ้านทุกภาคเรียน โรงเรียนสามารถติดตามช่วยเหลือนักเรียนให้ได้รับการช่วยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางโรงเรียนมีการประชุมเพื่อเตรียมระยะเตรียมการ ระยะเยี่ยมบ้าน และระยะหลังการเยี่ยมบ้านเรียบร้อยแล้ว การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง ทุกท่านมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และมีความพร้อมในด้านต่างๆเป็นอย่างยิ่ง